ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับทรง อันเดอร์คัท ไว้ขอบนะครับหรือรองทรงสูงไว้ขอบนะครับ และ step แรกนะครับช่างต้าจะขึ้นฐานทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับด้านบนช่างต้าจะ ไว้ผมแบบไม่แบ่งผมนะครับผมจะตัด ฐานทรงนะครับผมสร้างฐานทรงด้านข้างนะครับให้รอบศีรษะนะครับผม ค่อยๆสร้างฐานทรงนะครับให้เกิดเป็นขอบที่ชัดเจนนะครับโดยการ เผยนะครับ หน้าปัตตาเลี่ยน มาเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้เกิดขอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำให้ ขอบเกิดเยอะขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะเผยหน้าปัตตาเลี่ยน มาเยอะๆนะครับ ขอบก็จะเกิดเยอะนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ ตัวช่างเป็นคนดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับขอบนั่นเองนะครับว่าจะให้ออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับก็เปิดขึ้นไปนะครับสูงเลยนะครับผม และก็ สร้างแนวเส้นนะครับให้ชัดเจนนะครับ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับต้องเท่ากันนะครับผม สำคัญเลยคือการกำหนดแนวเส้นนะครับผมเพราะว่ารูปศีรษะแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ช่างด้วยนะครับว่าจะกำหนดแนวเส้นของขอบเนี่ยประมาณไหนนะครับ และต่อมานะครับช่างต้าจะกันขอบนะครับด้วย ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ อันนี้เราก็ใช้มุมนะครับการกันขอบที่คมนะครับแนะนำว่าให้เราใช้มุมของปัตตาเลี่ยนนะย้ำเส้นของขอบนะครับให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันนะครับผมย้ำเข้าไปเนี่ยเพื่อให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้นะครับ ขอบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมก็จะย้ำมุมโค้งนะครับ ด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับถ้าอยากให้เส้นคมชัดเนี่ย เราก็จะค่อยๆกันนะครับย้ำให้เกิดเป็นเส้นต่อเส้นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เส้นต่อเส้นไปเลยนะครับแค่นี้นะครับผมก็เกิดเป็นขอบนะครับ ที่ชัดเจนแล้วนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาสร้างฐานทรงนะครับด้านล่างเก็บรอยเชื่อมด้วยเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้เราจะไถด้านล่างเนี่ย ให้เกิดความขาวนวลกลืนนะครับผมด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ ไถขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราเปิดไว้นะครับ ไถ ขึ้นไปนะครับผมไถให้นวลไถเนียนเนี่ยเราก็จะต้อง มีการไถให้แนบด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เส้นผมเนี่ยนวลเนียนเสมอกันนะครับไถให้แนบนะครับไถขึ้นไปสะบัดข้อมือนะครับ แล้วก็ไถย้อนนะครับผม ไถย้อนบางครั้งเนี่ยเส้นผมเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับเราก็สามารถที่จะ ไถย้อนขึ้นไปนะครับเพื่อให้เส้นผมเนี่ย กินได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ กินเส้นผมได้อย่างง่ายขึ้นและสม่ำเสมอเท่าๆกันนั่นเองนะครับ เงาเนี่ยก็จะเกิดเท่าๆกันนั่นเองนะครับผม และต่อมานะครับสร้างความนวลตรงจรนะครับด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับไถสะบัดข้อมือขึ้นไปเพื่อเชื่อมกันนะครับ และสเต็ปต่อมาช่างต้าจะเก็บขอบนะครับผม เก็บสร้างขอบนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการแบบไว้ขอบนะครับผมเราก็จะไว้ขอบแบบไม่มากนะครับเราก็จะไถ เก็บขอบนะครับเพื่อสร้างแนวขอบให้ชัดเจนนะครับ ช่างต้าก็จะเก็บขอบนะครับและก็สร้างแนวของขอบนะครับเป็นรูปทรงเนี่ย ไปด้วยในตัวเลยนะครับผมก็จะทำให้ลดเวลาในการตัดนะครับผมแล้วก็ได้ขอบของทรงที่สวยนะครับกรอบทรงก็จะสวยงามนะครับผม อันนี้ก็ เก็บขอบนะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับต่อมาเราก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมไถขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อสร้างความขาวนวลกลืนนะครับ จากนั้นนะครับ ช่างต้าก็จะใช้วิธีการเกานะครับผมด้านหลังเนี่ย มีความชี้นะครับเราก็จะเกาเพื่อให้สม่ำเสมอกันนะครับ วิธีสังเกตนะครับตรงไหนที่สังเกตดูว่ายังไม่สม่ำเสมอกันนะครับเราก็เก็บเข้าไปนะครับผม เก็บขอบนะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับ และก็เก็บ นวลด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า ตรงจอนะครับผม อันนี้เนี่ยวิธีสังเกตนะครับเพื่อนๆช่างต้าก็จะ มองจากเนื้องานเลยนะครับอ่าแล้วก็ หมั่นหวีเช็คดูนะครับเวลาตัดผมก็หมั่นหวีเช็คว่าตรงไหนที่ ยังไม่สม่ำเสมอ ขอบภาพรวมดูดีหรือยังนะครับอันนี้ ช่างต้าก็จะเช็คดูนะครับก่อนที่จะตัดนะครับแล้วก็ ถ้ายังมองแล้วยังมองไม่ออกนะครับก็จะถอยหลังมาเล็กน้อยนะครับเพื่อ ทำการดูภาพรวมนะครับถ้าแสงเยอะเนี่ยเราก็จะดูภาพรวมได้ดีนะครับ สำคัญเลยนะครับตัดผมเนี่ยแสงจะต้องดีนะครับแสงจะต้องสว่างนะครับผม แสงจากธรรมชาตินี่แหละครับจะทำให้เราเนี่ยมองทรงผมได้ดีนะครับมองทรงผมได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะสร้างฐานทรงนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงขอบนะครับ แนวเส้นของทรงนะครับ ให้สวยงามนะครับ เชื่อมกันรับกันนะครับ ไม่ว่าซ้ายขวาและด้านหลังนะครับผม ให้ดูสวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ฐานทรง จากนั้นนะครับ เมื่อเราสร้างฐานทรงเรียบร้อย ช่างต้าจะมาทำการตัดด้านบนนะครับ การตัดด้านบนนะครับสำหรับลูกค้าเป็นคนผม ชี้นะครับ แล้วก็เป็นคนเส้นตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสับบางนะครับผมสำหรับทรงนี้เป็นทรงอันเดอร์คัทนะครับ เราจะไม่เอาด้านบนออกเยอะนะครับ ตัดแค่ข้างล่างนะครับ ด้านบนเนี่ยเราจะสับบางนะครับ เพื่อให้เส้นผมปลายผมเนี่ยบางลงนะครับ และก็ลดเนื้อผมนะครับ ให้เส้นผมเนี่ยดูไม่หนาจนเกินไปนะครับผม และลดความยาวของผม นิดเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะไว้ผมด้านบนนะครับ ยาวๆนะครับ อันนี้เราก็สับบางตรงปลายผมให้รอบศีรษะเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ การสับบางนะครับ แนะนำอย่าสับ เยอะนะครับ และอย่าสับโคนผมนะครับ จะทำให้เส้นผมเนี่ย บางไปถึงโคนผม และจะเห็นศีรษะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ไม่แนะนำนะครับ ควรที่จะสับแค่ปลายผม นะครับ แล้วก็สับเป็นช่อๆไปนะครับ เพื่อให้ ปลายผมพริ้วลดความหนาและลดความยาวของเส้นผมนั่นเองนะครับ และสเต็ปต่อมานะครับ ช่างต้าจะมากันขอบด้วยมีดโกนนะครับ ส่วนของมีดโกนนะครับ ช่างต้าจะใช้มีดโกนของดองโคนะครับผม เพราะว่ามีดโกนของดองโคเนี่ยค่อนข้างที่จะคมดีคมนานนะครับ ไม่ว่าเราจะกันขอบหรือโกนหนวดก็สามารถใช้ได้หนึ่งใบนะครับผม จะทำให้การโกนเนี่ยค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับการใช้มีดโกนนะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ และนี่นะครับเราก็จะย้ำด้วยกันขอบเข้าไปอีก นะครับผมเพื่อให้เส้นของขอบเนี่ยคมขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราทำการกันขอบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ขอบของเราเนี่ยคมชัดนะครับผม เซตทรงตามต้องการนะครับ นี่นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับ ทรงอันเดอร์คัทนะครับผม ไว้ขอบนะครับผมนี่นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ หรือว่าเราจะเรียกรองทรงสูงไว้ขอบก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ไว้ให้กับต้าร์บาร์เบอร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ